สวัสดีค่ะบิวนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะว่าหลังจากทำ HIFU ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นคนที่หน้าไม่กระชับค่ะ แล้วก็หน้าไม่ได้รูปทำให้ไม่มั่นใจในการถ่ายรูป ก็เลยตัดสินใจมาปรึกษาคุณหมอที่คลินิกค่ะ คุณหมอเซนนะคะ ได้แนะนำว่าถ้าเกิดอยากให้รูปหน้าได้รูปขึ้น แนะนำให้ทำ HIFU ค่ะ เพื่อที่จะช่วยยกกระชับผิวให้กรอบหน้าชัดขึ้นค่ะ รู้สึกไม่เจ็บเลยนะคะ คุณหมอมือเบามาก แล้วก็เหมือนเห็นผลได้ตั้งแต่หลังจากที่ทำเลยอะค่ะ แค่เสียวๆจี๊ดๆตามกรามอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่เจ็บเลย ก็หลังทำทันทีใช่ไหมคะ คุณหมออะค่ะจะทำทีละข้าง แล้วก็ให้เราอะดูกระจกเลย ซึ่งเราอะสามารถเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำว่าหน้ามีการยกกระชับขึ้นจริงๆ ประมาณ 10-15% เลยค่ะ หน้าได้รูปขึ้นค่ะ รู้สึกได้เลยว่าแบบกรอบหน้าชัดขึ้น หน้ากระชับขึ้น ทำให้เรามั่นใจมากขึ้นนะคะในการมองกระจกหรือถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรเงี้ยสำหรับใครนะคะที่อยากยกกระชับผิวหน้าอยากให้กรอบหน้าชัดขึ้น แนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับการทำ HIFU ค่ะ เพราะนอกจากจะเห็นผลได้ภายในระยะเวลาอันสั้นแล้วอ่ะยังไม่เจ็บเลยค่ะตอนทำ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยนะคะ ทางเพจ Facebook Dr. Joy Beauty Clinic หรือ Line @drjoybeautyclinic ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ